วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสอง นาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการนี้ประธานพระวโรกาสให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี นำคณะองคมนตรีและภริยา เฝ้าถวายสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดสถาปนาเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเป็นศรีสุภมงคลแห่งพระบวรพุทธศาสนาสืบไป ด้วยทรงสมบูรณ์ด้วยศีลสมาจารวัตร ทรงมั่นคงในเนกขัมมะ ปฏิบัติทั้งคันถธุระและวิปัสสนาธุระ ทรงดำรงมั่นในไตรสิกขา มีพระจริยาสำรวมเรียบร้อย ทรงเป็นที่เคารพสักการะทั่วสังฆมณฑล ตลอดจนประชาชนทั่วไป ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆ ล้วนเป็นประโยชน์ต่อการพระพุทธศาสนาและประเทศชาติ อาทิ ด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ได้ประทานพระคติธรรมในโอกาสต่างๆ ซึ่งพระคติธรรมที่ประทานเพื่อให้ชาวพุทธได้น้อมนำหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตและการทำงาน เพื่อให้บรรลุถึงความสุขและความสำเร็จ ด้านการสงเคราะห์เมื่อยามเกิดภัยพิบัติขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งส่งผลให้มีผู้ประสบความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนั้น พระองค์ได้ประทานความช่วยเหลือด้านต่างๆเสมอมา อีกทั้งมีพระดำรัสให้คณะสงฆ์ทั่วประเทศร่วมกันแผ่เมตตาจิต เพื่อให้ผู้ประสบภัยผ่านพ้นภัยพิบัติไปได้โดยสวัสดิภาพ นอกจากนี้ได้ประทานพระอุปถัมภ์แก่สถานศึกษา โรงพยาบาล และสถานสงเคราะห์ต่างๆ อีกทั้งประทานพระอุปถัมภ์ในการสร้างและปฏิสังขรณ์วัดต่างๆทั่วประเทศ เพื่อเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญของชาวพุทธ อันเป็นการธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป